คอนโดเดอะลิฟวิ่งเพชรเกษม ช่วงที่แล้วกรุ๊ป C เริ่มต้นการแข่งขันรอบคัดเลือกในโจทย์ซาลาเปาทุกคนกินกันได้อย่างดุเดือดแล้วก็เป็น X ที่มาแรงนำเป็นอันดับหนึ่งกินไปได้สิบห้าลูกมาลุ้นกันต่อกับเวลาที่เหลือจะมีใครบ้างที่ได้เข้ารอบต่อไป เวลาลดลงไปทุกทีแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าอันดับท้ายๆมีบางคนกินช้าลงอย่างเห็นได้ชัดอาจเป็นเพราะว่าการแข่งขันจริงไม่เหมือนกับการกินปกติและด้วยความที่ต้องรอแข่งจึงทำให้มีความกดดันมากขึ้นไปอีกครับ
คุณบอส คุณบอสนะฮะเป็นยังไงคุณบอส เป็นคนชอบวิถีไทยนะฮะปั้นโอ่งให้โชว์ทีนะฮะปั้นเรื่อยๆแต่กินก็ไม่หยุดเหมือนกันนะคุณบอสนะ เอาเอาคุณเอ็กซ์ยังดีฮะแรงไม่มีตกเลยตอนนี้นะครับ อีกยี่สิบวินะครับจะเหลือเวลาอีกแค่สิบนาทีนะครับและคนที่แรงยังไม่ตกเลยนะฮะคือคุณเอ็กซ์ คุณเปิ้ลคุณกึ้งคุณนัตโตะ โอ้โหและพี่โอของเราฮะ จับตามองห้าท่านนี้เอาไว้ดีๆนะครับขอเสียงเชียร์พี่โอเลยฮะ แฟนคลับแกแน่นจริงๆนะคนนี้นะผู้ที่นำโด่งมานะครับคือคุณเอ็กซ์อยู่ที่ยี่สิบสี่ลูกครับ คุณเอ็กซ์ฮะครึ่งทางกับที่พี่มดบอกแล้วนะครับสู้นะครับ อีกครึ่งเดียวฮะอีกครึ่งเดียวนะครับกับเวลาที่เหลืออีกห้านาทีกว่านะฮะ เฮ้เอาสู้ตายฮะส่วนที่สองตามมาครับคือคุณนัตโตะนะครับตอนนี้อยู่ที่สิบสี่ลูกครับ หน้าใหม่ของเราแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของคุณเอ็กซ์ด้วยนะฮะ ต่อมาฮะคุณกึง คุณกึงตอนนี้นะครับอยู่ที่สิบเอ็ดลูกเหมือนกันฮะอ่า และที่ทิ้งไปไม่ถึงไหนเลยนะฮะคือคุณเปิ้ลตอนนี้นะครับอยู่ที่สิบสองลูกครับนี่ เป็นผู้หญิงเพียงท่านเดียวที่เบียด กับผู้ชายเลยท่านมาเลยฮะตอนนี้ อ่าและอีกหนึ่งท่านนะครับที่ขาดไปไม่ได้พี่โอสิบสองลูกเหมือนกันครับนี่ bye bye นะขออีกห้าลูกนะครับผมพี่โอนะฮะ
และตอนนี้อันดับหกมีลุ้นกันอยู่ถึงสามคนด้วยกันก็คือบอส เพชร และเอี่ยมที่ยังกินสูสีกันมากครับ
ตอนนี้นะเหลือเวลาห้านาทีสุดท้ายครับ เอาใจช่วยทุกคนจริงๆนะครับอยากให้ทุกคนผมเรียกได้ว่าห้านาทีสุดท้ายนี้บริหารเวลาให้ดีนะฮะ ผู้คุณอาจจะแซงกันในช่วงวินาทีสุดท้ายเลยก็ได้นะฮะตอนนี้นะฮะหลายคนเริ่มนิ่งนะครับเริ่มมีการชะลอนะฮะที่จะกินช้าลง
เวลากระชั้นชิดเข้ามาแล้วครับตอนนี้นักกินส่วนใหญ่เริ่มที่จะชะลอการกินลงแล้วแต่มีคนหนึ่งที่ยังกินอยู่และ speed ของเขาก็ยังแรงต่อเนื่องนั่นก็คือ X เรามาเอาใจช่วยและร่วมลุ้นว่าเขาจะกินได้มากที่สุดถึงเท่าไหร่
เป็นอดีตดีมทีมขนาดนี้ก็ต้องคาดหวังรางวัลที่หนึ่งอยู่แล้วครับ
หนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับตอนนี้เรียกได้ว่า โอ้โหน่าตื่นเต้นมากเพราะพี่โอนะฮะมาช้าๆแต่ตอนนี้แซงคุณเปิ้ลแล้วนะครับค่อยๆมานะฮะตอนนี้แซงคุณเปิ้ลอยู่หนึ่งลูกนะฮะพี่โอนะ คุณณโตะสิบหกลูกครับโอ้โห เอาเจมส์เชียร์พี่เอกหน่อยครับเร็ว
พี่เอ็กซ์สู้สู้แต่ผมเชียร์เนี่ยไม่มีผลกับพี่เอ็กซ์เลยต้องให้พี่มดเชียร์เลย
อ่า
พี่เอ็กซ์ เอาเอาพี่ส่งให้คนเดียวเลย
สามสิบแล้วนะครับคุณเอกครับ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งศูนย์หมดเวลายกมือครับ
และผู้ผ่านเข้ารอบจากกรุ๊ปสี่ได้แก่ อันดับหกบอสกินไปได้สิบลูก
แล้วรอบหน้านะครับผมจะทำให้ดีที่สุดเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องห่วงครับช่วยติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
อันดับห้าเปิ้ลกินไปได้สิบสองลูก
สบายๆค่ะไม่ได้ซีเรียสก็คือแบบชิลๆอะค่ะ
อันดับสี่กึ่งกินไปได้สิบสองลูก
ถึงจะเคยแข่งซาลาเปาแพ้มานะครับแต่ครั้งนี้ก็ถือว่าแก้มือได้สำเร็จนะครับ
อันดับสามโอกินไปได้สิบสี่ลูก
ฝากช่วยเชียร์ผมแล้วก็ผู้เฒ่าทั้งสามคนด้วยนะครับ
อันดับสองนัตโตะกินไปได้สิบหกลูก
ฝากเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็อยากจะตั้งใจ ในการแข่งขันนี้ให้ดีที่สุดครับผมขอบคุณครับ
และอันดับหนึ่ง X กินไปได้สามสิบเอ็ดลูก
จากที่เราแข่งแล้วทำให้รู้ตัวเองด้วยว่าเฮ้ยจริงๆมันควรจะได้มากกว่านี้อีก
และนี่คือสถิติการแข่งขันรอบคัดเลือกของกรุ๊ป C ครับ สำหรับร้านอาหารที่อยากมาร่วมเป็นโจทย์แข่งขันในรายการสามารถติดต่อได้ตามช่องทางต่อไปนี้หรือสอบถามเข้ามาใน Facebook ศึกเจ้านักกินได้เลยครับ
จบการแข่งขันของกรุ๊ป C ไปแล้วนะครับบอกเลยว่าดุเดือดมากๆนะฮะและความกดดันตอนนี้ตกไปอยู่ที่กรุ๊ป D ครับทุกคนฮะถ้าพร้อมแล้วประจำที่โต๊ะเลยครับ และภารกิจรอบคัดเลือกกรุ๊ป D โจทย์ก็คือ ข้าวไข่เจียวจากท้ายซอยครับ
โอ้ยเป็นอาหารที่หนักอะ
น่าจะทานได้
จิ๊บจิ๊บเด็กเด็ก
โจทย์อาหารที่ใช้แข่งขันก็คือข้าวไข่เจียวเมนูง่ายๆที่คนไทยคุ้นเคยเป็นอย่างดีซึ่งร้านที่มาทำข้าวไข่เจียวในวันนี้ก็คือร้านข้าวไข่เจียวจากท้ายซอยวิธีทำก็ง่ายแสนง่ายแค่ตอกไข่ปรุงรสตามใจชอบแล้วตีไข่ขาวกับไข่แดงให้เข้ากันดีตั้งน้ำมันบนกระทะร้อนๆและเทไข่ลงในน้ำมันจนขึ้นฟู มีความหอมน่ากิน เพียงแค่กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยอย่างเรียบง่ายแต่ได้ความคลาสสิกยิ่งกินคู่กับซอสพริกยิ่งชูรสชาติและตัดเลี่ยนได้เป็นอย่างดีเหล่านักกินในกรุ๊ปดีจะต้องกินข้าวไข่เจียวซึ่งมีน้ำหนัก สองร้อยห้าสิบ กรัมต่อหนึ่งจาน
ภารกิจรอบคัดเลือกกรุ๊ปดีกับโจทย์ข้าวไข่เจียวในเวลา สามสิบ นาทีถ้าพร้อมแล้ว กินให้อร่อยครับ
มาร่วมลุ้นตามเชียร์ให้กับเหล่านักกินในกรุ๊ปดีว่าหกคนที่ดีที่สุดของกรุ๊ปนี้จะเป็นใครช่วงหน้า